สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ที่ซอย เอ่อคุ้งข้าวหลามนะครับ ซึ่ง คุณป้านะครับก็เป็นป้าของหลานนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นประเภทนะครับที่จะมอบให้หลานนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ด้วยความที่จำเป็นที่ต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับ ต่างๆนานานะครับ ก็อยากถามความรู้สึกของป้าแล้วรู้สึกไงครับที่วันนี้ได้มามอบกับชมรมเราครับ ครับผม
ได้ได้ไอ้หลานใส่เป็น
ครับ
ครับ
อ่า
ค่ะ
พี่แป๊กนะครับ
ผมก็ดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งของรับเคสนี้ครับ
ค่ะ
อ่าพี่ตายครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเคสนี้เพื่อที่จะได้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับ
อ่าพี่บอยครับ
ครับ ก็ยินดีครับที่ได้มาช่วยเหลือสังคมนะครับ ก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับ ท่านใดนะครับ อยากจะร่วมทำบุญนะครับ กับทางชมรมนะครับ ก็ ตั้งแต่วีลแชร์นะครับ walker สามขาหรือว่าเป็นโลงศพหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ก็ บริจาคได้นะครับ ที่ชุมชุมชนสองล้อชุมชนสองล้อนะครับ ก็เคสนี้ครับ ขอพวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยว
ไม่ใช่